ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาเล่นที่กองบิน สี่สิบเอ็ด พิมานทิพย์ นี่เดินมาหนึ่งหลุมละ นี่จะได้หลุมสอง หลุมสองที่นี่ signature สามร้อยสามสิบห้าหลาครับ เมื่อก่อนโปรเป็นหนุ่มนะ แปดปีที่ผ่านมาโปรตีช็อตแรกข้ามน้ำไปเลย เกาะกีหรืออะไร ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว ตอนนี้ข้ามน้ำก็ตกน้ำ ตอนนี้ห้าสิบแปดแล้วโปรนะ signature หลุมนี้คือโปรจะวางด้วยเหล็กหนึ่งนะครับ tee off ด้วยเหล็กหนึ่ง จะตกไปอยู่ที่ระยะที่เคยตีตรงนี้ เหล็กหนึ่งก็จะขึ้นอีกร้อยสามสิบหลา ช็อตสองนะครับ แล้วเดี๋ยวลองตามดูนะครับ ออกด้วยเหล็กหนึ่งนะครับฮอนมารุ่นเก่าฮอนมารุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ครับสวยงาม ตามวางแผนไว้เลยครับ ติดตามดูครับ เดี๋ยวไปดูช็อตสองนึกว่าจะเหลือร้อยสามสิบครับ กลายเป็นเหลือร้อยยี่สิบถึงธงครับ จาก pitching ก็เลยต้องเป็น A wedge นะครับ นักกอล์ฟด้วยครับช็อตสองพาสี่นะครับธงแดงธงหักเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สุดยอด อยู่ฟินนิดหน่อยธงหน้า โอเคเลยครับตรงนี้ช็อตสองตี A wedge มาเมื่อกี้ร้อยยี่สิบหลาสั้นนิดนึงธงแดงนะครับ ก็เล่นต่อครับด้วยข้างกรีนอย่าไปเล่น sand wedge หรือหกสิบนะครับที่โปรเคยพูดไปเล่นแค่ A wedge ก็พอที่แบน run นะครับเล่นตรงกับเพื่อดูศอกขวาครับศอกขวาติดลำตัวไหมครับแล้วดู run เข้าไปครับนะครับน่านมีแรงก็เบอร์ดี้เลยเห็นไหมครับแบบมันง่ายที่สุดเลยครับ ไม่ยาก ชิวๆวันโปรสไตล์โปรครับง่ายมากหยิบไปแล้วแค่นี้หยิบลูกไปเลยหลุมนี้หลุมที่สามพาสี่จะว่ายากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันจะเป็น dogleg ขวานะครับคนที่ตีไกลก็จะตีตัดดอยตัดตรงเล็กหน่อยตีดอเข้ามานะครับถ้า amateur ก็ถ้าตีคนที่ตี slice ตีอะไรก็นู่นครับบ่อทรายซ้ายเลย ไปบ่อทรายซ้ายก็จะมากลางเฟรถ้าเกิดเลี้ยวเร็วก็น้ำแน่นอนนะครับ อ่าดูโปรตีนะครับพาชีนะครับ แฟร์เวย์ครับสวยงามมาก ช็อตสอง
สามร้อยเก้าสิบ
นะ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ ก็อยู่ร้อยสามสิบถึงธงช็อตสอง ตามดูครับ
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
อ่า ธงเมืองครับแอบซ้ายหน่อย ลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังสูงนิด ลายไม่ดีครับ กัดเข้าหัวลูกนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ ออกพิ้นหน่อยๆครับเดี๋ยวตามไปดู ช็อตสองตีไม่โดนอยู่หน้ากรีนเจอธงหลัง ช็อตนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยเห็นไหมครับ อาสี่ธงหลังสุดเลยน้ำเงินเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้สูตรเดิม นะครับอย่าไปเล่นหกสิบ เล่นให้รันไว้ แม้ศอกขวาติด โลเข้าไปหาลูก ธงครับ อ่าเห็นไหมครับ นะ โอเคเลยเห็นไหมครับกิฟอีกแล้วพาง่ายๆเห็นไหม สวยงามมากเลย ลูกสี่ตาโดม dogleg ซ้ายนิดหน่อยจะเห็นบังเกอร์นะครับตอนนี้ สปอตไลท์เริ่มออกแล้วไฟไฟไฟสามไฟเริ่มเข้าสู่ไนท์กอล์ฟนะครับ หลุมนี้พาสี่ระยะก็สี่ร้อยกว่าหลา นะครับหมุนน้ำเงิน คนที่ตีไกลก็ตีข้ามทรายไปเลยหรือว่าตีขวาแล้วดอเข้าคนไม่ไกลก็ไปตามช่องไปตามจังหวะของแต่ละคนนะครับ ดูครับโปรติดตามโปรดู นู่นครับเล็งไฟเลยหลุมนี้เล็งไฟ มันจะเป็นตรงเล็ก ขวามาซ้ายนิดหน่อย พาสี่นะครับ สวยงามมากลองดูครับ ติดตามดูติดตามดูว่ากันไป อ่า ขาทวนลม ช็อตสองครับเห็นไหม ตีแบบง่ายๆเออดีฮะ ตีแบบง่ายๆขึ้นมาเหลืออีกเก้าสิบหลาโอ้งงวันนี้พลังมาเหลือเก้าสิบหลานะครับ ตีด้วย ห้าสิบหกนะครับ เก้าสิบหลา ตามสูตรของโปรครับลูกไว้ขาขวา แทงเข้าไปเลยแทงเข้าไปเลย ต้องไปลุ้นว่าเบอร์ดี้หรือเปล่า ครึ่งคันธง โอเคนะครับ ง่ายๆ ติดตามมาครับ โอเคเห็นไหมครับช็อตสองมาเมื่อกี้แบบสวยงาม แทงเข้ามาเลย ช็อตนี้เก็บเบอร์ดี้นะครับเพื่อทำแต้ม เสียงนกเสียงกา มีความสุขมากครับ ออกกอล์ฟไนท์กอล์ฟนี่ครับ โปรจะทำแต้มนะครับทำเบอร์ดี้ อ้าวไม่ลง หลุมหกพาห้าครับ ระยะห้าร้อยกว่ากับหกร้อยครับต้องเหนียวกันเต็มที่หน่อย ตรงๆครับ ขวาน้ำอย่างเดียว ไปนะครับ โดนไม่เต็มเท่าไหร่แต่พอพอไหวพอไหว ตามกันไปครับ ครับพาห้าช็อตแรกไม่โดนเห็นไหมฮะขึ้นอีกไกลไม่มีโอกาสสอง on เลย ขึ้นอีกสองร้อยเจ็ดสิบหลาปกติไม่ถึงแน่นอน ก็ต้องไม่สามอีกทีหนึ่ง ข้างหน้าและทางขวานี่น้ำทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวก็พยายามเล่นตามเกมไปอยู่ที่ความนิ่งของสวิงเราเนาะ ดูนะครับ โอเคไปตามช่อง โปรประกันได้เลยไม่ ไม่พาก็เบอร์ดี้เพราะว่าช็อตสองไม่ตกน้ำ
เฮ้ยเสียง
ตามไปดูตามไปดู
เสียงนี่หล่อมากเลยอะ
เห็นไหมครับ ช็อตสองมาตั้งไกลเลยครับ ตีมาประมาณสองร้อยสี่สิบหลานะครับช็อตสอง ด้วยขวา ตีเหมือนเดิมหมดครับเพราะเพราะว่าเป็นเวทครับไม่ต้องไปเผื่อซ้ายเผื่ออะไรเลยครับตีปกติเลย แต่ยืนช่วงล่างให้แน่น ไม่ต้องเผื่อซ้ายนะครับ ยืนตรงๆองศาเหล็กมันเยอะชดเชยกันไปครับ อ้าวพร้อมเลย
ลู่เลย
เพลินเลยเพลินเลย
ลู่เลย
เพลินเลย ทะลุเพลินเลย
เยี่ยม พร้อมยัง
เพลินใช่ครับ
เจอโปรเลย
เจโปเลยโปยังเก็บพาเมื่อกี้ช็อตสี่ chip top ไปนั่นน่ะ ช็อตเด็ดเนี่ยไม่ได้ถ่ายเลย top ยังพาอยู่ครับ
ไม่คาหรอกขาห่างไง
ก็พาห้าไง หลุมเจ็ดพาสี่ครับเป็นหลุมที่ยากที่สุดในสนามนี้
ที่ไหน
พาสี่สี่ร้อยกว่าหลา
เนี่ยกำใจ
ข้ามต้นกล้ามปูมีน้ำขวางถ้าได้ไม่ดีก็ เรียบร้อยครับต้องวางช็อตโบกี้สูงมาก แต่โปรพยายามไม่มีอะไรยากสำหรับโปร เพราะเป็นระดับมือโปรละ แต่ผิดพลาดไปก็เป็นเรื่องปกติ ดูนะครับพยายาม พาสี่นะครับ เต็มเหนียวเลยเอาระยะหน่อย ทางได้ครับ ทางได้แต่ว่าระยะหาย
ตรงตรงนี้ตรงโปก่อน
ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน ใจเย็นๆอย่าใจห้อน
อย่าใจไหม
อย่าใจไม่อ่า นี่ช็อตแรกมานี่ครับช็อตสองขึ้นอีกร้อยเจ็ดสิบหลานะครับเนี่ย ดูนะครับ หลุมหกเป็นหลุมที่ยากไอหลุมเจ็ดครับเป็นหลุมที่ยากข้ามน้ำน้ำนี่คงไม่อ่านสำหรับโปรครับแต่เมเจอร์ก็อาจจะมีความกดดันหน่อย นู่นตรงๆแต่ น่าจะสั้นนิดหน่อยหลังลูกนิดๆลองดู นะครับช็อตสองเมื่อกี้ที่โปรบอกหลังลูกนิดนึงเห็นไหมอยู่ข้าง ข้างฟินเห็นไหม ตามที่คิดเลยครับเพราะว่ายังโดนไม่คลีนมากอันนี้ก็เข้าสู่เดิมลูกสั้น ลูกไว้ขาขวาอย่าไปเล่นโด่งครับ ศอกขวาติดลำตัวขึ้นให้ตรง ขึ้นตรงลงตรงเห็นไหมครับแล้วก็ไปตามลาย ดูนะครับ นะครับ สุดยอดไหมลองไปฝึกกันดูนะครับลูกข้างจีน อย่าลืมนะครับยืนเปิด ลูกไว้ขาขวาศอกขวาชิดสะโพกขวาขึ้นให้ตรง ขึ้นตรงลงตรง ไปตามลายเวลาออกรอบลายซ้ายก็ไปทางซ้ายลายขวาก็ไปทางขวาแต่จุดสำคัญก็ต้อง ตัวนี้เป็นหลักศอกขวาติดลำตัวเห็นไหมครับ ที่โปรออกคลิปไปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวเก็บพาแล้วอ้าวคลิปไปแล้วมั้งครับเนี่ยแค่นี้ คลิปแล้วเห็นไหมครับแค่นี้บอกคลิปแล้วไหนชูมือหน่อยสิคลิปแล้ว
คลิปแล้วครับ
คลิปยังไงคลิปยังไง อ่าคลิปคลิปอ่า
มาแล้ว
คลิปไปแล้ว หลุมเจ็ดแล้วครับ
เจ็ดเก้าเจ็ด
ตอนนี้เราเดินทางมาใกล้ถึง ปลายทางครับหลุมที่เจ็ดพาสาม
แปดลูกแปด ลูกแปด
อ่าหลุมแปดแล้วเนี่ยแค่นี้ ฟองหลุมแปดแล้วพาสามร้อย
ร้อยหกสิบ
หกสิบหลา โปรก็ตีด้วยเหล็กเจ็ดสบายของโปรเพราะว่าโปรก็ตีระยะประมาณนี้นะครับ พาสามนะครับ
ออกไฟไหมคะไฟ
ถ้าตีไม่ถึงตกทรายยากมาก
สองตาม
ระเบิดไปก็ต้องโบกี้แน่นอนก็อยู่ที่สวิงหรือช็อตนะครับ
สองตาม
ดูครับ
ซ้ายไหมค่ะ ซ้าย โอ้โห
ไม่โดนดีครับน่าจะสั้น เดวอดไม่มีเห็นไหมครับ
มองไม่เห็นนะไม่ได้ใส่แว่น
ฮะถึงเหรอ
มันไม่เห็นซ้ายพุ่งออก
เออว่ากันไปก่อนไม่เห็นทรายพุ่ง
ไปดูนะ
ดูเหมือนตีไม่ถึงแต่มาวันออน ตีโดนคงจะทะลุแล้วครับเนี่ยแล้วดูบนกรีนนะครับมีพายุเก็บไม่หมดแล้วครับตามสภาพไป ตามสภาพว่ากันไปครับตามสภาพพายุพายุร้อนแล้วครับทางเหนือเอาพอละนะดิ โอจะต้องพัดยังไงไม่ลงก็ต้องกิฟละอยู่ที่จินตนาการละ นั่นนั่น ได้แค่พาโอเคสองพัดเป็นมาตรฐาน
วันนี้มีแต่ไล่ไข่
วันนี้ได้แต่ไล่ไข่ไล่ไข่วันนี้ไล่ไข่ไล่ไข่ทางทางแคดดี้ทางทาง ทาง Wing สี่สิบเอ็ดหรือทางเหนือเนี่ย ไล่ไข่นี่หมายถึงว่าไข่อย่างเดียวก็คือพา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 วงกลมอะครับพาพาพาไล่ไข่เขาพูดโอ้โหวันนี้ทำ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 ถ่ายทอดกันจนถึงหลุมเก้าสุดท้ายจริงๆเลยครับเนี่ยไม่เว้นช็อตเลยนะครับ ดูครับหลุมเก้าพาห้าเนี่ยครับในกอล์ฟที่ พิมานทิพย์ Wing สี่สิบเอ็ดพาห้า โปก็ตีมาแปดหลุมก็ วงกลมหมดแค่ที่บอกไล่ไข่ไล่ไข่ ไล่ไข่ก็คือวงกลมคือพาหมด ยังไม่มีเบอร์ดี้ไม่มีโบกี้ครับเนี่ยพาห้าน้ำขวามือ ซ้ายนู่นช็อตสองนู่นจะถึงน้ำแต่เราตีไม่ถึงแน่นอนอย่างโปรครับตอนนี้มันห้าร้อยกว่ากับหกร้อยครับ อ่ะว่ากันไปติดตามกันมานะครับ สวยๆตามสวิงสไตล์โบนะครับ อ่าตรงๆ สวยงามมากถ้าได้บอกสวยค่ะ
สวยค่ะ
โอเค <laughs> หมดแรงแค่นี้ก็หมดแรงแล้ว เล็กซี่ไหม
โปรใช้อะไรพี่
เลขสี่ครับ หลุมนี้พาห้าตีมาช็อตแรกเห็นไหม มาบังต้นไม้หลุมนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วต้องตีออกซ้ายจะถึงสู้หัวไม้ไม้สามได้ แต่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ห่างต้นไม้ประมาณ ห้าสิบหลา ถ้าโปรจะตีตีชัวร์ๆโปรก็ตีเหล็กแปดเหล็กเก้าข้ามไป ก็ได้ แล้วขึ้นช็อตต่อไปอีกร้อย สามสิบสี่สิบมันก็ง่ายแต่ตอนนี้โปรจะตีเหล็กสี่เพื่อต้องการระยะแต่ตีให้ต่ำลง เพื่อต้องการได้ระยะเพิ่มขึ้นโดยการตี ลอดต้นไม้คือ low shot นะครับ จุดสำคัญก็คือว่าหนึ่งเอาลูกไว้ขาขวา ชกชกชกเหล็กตรงนี้นึง นะครับ ขึ้น เหมือนเดิมไม่ต้องจบวงนะครับตีพันเข้าไปแทงเข้าไปนะครับตีเข้าหัวลูกครับที่โปรเคยพูดกันจากคลิปเก่าๆผ่านมานะครับ ดูนะครับ นั่นนะฮะพุ่งไปอย่างสวยงามเลยนะครับ ลูกนี้นี่ถ้าโปรจะตีเหล็กแปดเหล็กเก้ามันก็ได้ นะครับแต่ว่าเราจะไปขึ้นระยะไกล หรืออีกช็อตหนึ่งจะตีให้มันเลี้ยวซ้ายไปขวามันก็เกิดการเสี่ยงเกินไป เอาชัวร์ๆได้ระยะหน่อยก็คือใช้เหล็กหน้าชันตี low เข้าไป เห็นไหมครับถ้ากอล์ฟเราครบเครื่อง ไม่ยากสำหรับนักกอล์ฟเลยลองไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวตามช็อตสามต่อไปครับ นี่ไหมครับตี low shot มาเมื่อกี้แก้ไข ช็อตสามจะขึ้นอีกร้อยยี่สิบหลานะครับพาร์ห้า ตรงกลางพอดีนะครับ ตีเด็กสั้นนะครับชิ่ง สวยงามไหมมี divot ชัดเจน ง่ายๆแล้วก็ต้องไปฝึกตีให้มี divot นะครับ อย่าผ่านนะก็ทั่วไปก็อาจจะ ใหม่ๆก็ยัง พรรษาไม่ถึงอ่ะต้องซ้อมผ่านไปผ่านไปก็มายืนน็อกยืนน็อกดูแล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับ จะง่ายมากก็ไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิด ลองดูนะครับ เห็นไหมครับช็อตสาม ขึ้นมา pitching เมื่อกี้ก็เหลือประมาณสองคันธง แต่ถือว่าทางขึ้น พัตต์เบอร์ดี้ ลูกนี้ลงก็คือได้ลบหนึ่ง ไม่ลงก็เท่าทุน square par นะครับ แต่ลงไม่ลงไม่เป็นไรพยายามเต็มที่ นะครับดูนะครับช็อตที่สี่ ยิงเบอร์ดี้
เอ้
ใกล้เคียงได้แค่นั้นวันนี้เท่าทุนครับ
ยพาหมดเลย
square par โอเคครับเจอกันคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไข่
ไข่ใกล้ไข่
ไข่ไม่แตกด้วยวะเนี่ย
<laughs>